เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำการจับเจ้า ชาดิโคเทเรียมนะครับโอ้โหชิบหายแล้วไงผมมีชุดเกราะด้วย <laughs> จะจับเจ้าชาลีโคเทเรียมนะครับผมซึ่งได้มันอยู่ใน dungeon ล่าสุดนะครับผมก็คือเจน dungeon remix ของเจ้าเทเลอร์เบิร์ดนะ ซึ่งผมก็ได้ตัวสีน้ำตาลมานะ โอเคต้องรีบขึ้น โอเค เดี๋ยวผมว่าเราเข้าไปยิงตรงหัวดีกว่า ตรงนี้ผมจำได้ผมว่า ตอนนี้ผมได้ไปทำการจับทาเปจารานะ เข้าหัวนี่8,000เลยครับผม แต่ไม่รู้นะว่าตัวนี้มันจาก8,000หรือเปล่า แต่ดูจากสนามมันไม่น่าจะ8,000แหละ โอเค โอ้ชิต โอเคครับผมกลับมากันต่อนะ คือผมลืมไปนะ ผมว่าผมก็มีนี้อยู่นะ ผมมีเตียงนอนใกล้ๆอยู่ โอเค มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วต้องไปดักทางมัน ให้ตายสิเว้ย โอเค คือผมต้องไปดักทางมันไง เราต้องล่อให้มันขึ้นไปข้างบนนะครับผม เอ๊ะ ไม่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  ไม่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  ไม่พวกไม่เอา โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอไปหาเนื้อน่องก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวพวกนี้มันชอบกินเนื้อน่องนะผม มันกินได้ทั้งหมดนะผมเหมือนกับหมีนะ ในตัวทับเปจาราผมมีปะมีอยู่ แค่3น่องเองเนี่ยนะ เดี๋ยวขอไปหาก่อนนะผมเดี๋ยว ผมจำได้ว่ามันน่าจะมีชาลีโคเทเรียมอยู่หนัง เลยคูมังนะครับผม เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่มันสลบเลยกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้มันก็ขอโอเค ใครสักทีครับผมก็ตามที่ผมบอกไปนะผมว่ามันสามารถกินได้ทุกเนื้อนะครับผมไม่ใช่ดิ มันกินได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่เนื้อหรือว่าอะไรก็ตามนะผมมันสามารถกินได้ทุกอย่างนะ ถือว่าเป็นข้อดีมากนะผมที่ผม ได้จับมันเพราะว่ามันสามารถฟาร์มไฟเบอร์ได้เหมือนหมีนะ โอเคเราจะใส่ยาคูณ10เข้าไปก่อน ก็เดี๋ยวขอหาไฟเบอร์ ให้มันไม่ใช่ดิหาเบอร์รี่ให้มันสักนิดหนึ่งแล้วกัน เพื่อความแน่ใจนะ โอเคเอาเนื้อไปกินด้วย ผมไม่รู้นะว่าตัวนี้สามารถกินน้ำผึ้งได้เหมือนหมีหรือเปล่านะแต่ที่รู้ๆก็คือ มันมีความสามารถเหมือนหมีนะผมโอเคงั้นเอาว่าเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่มันตื่นเลยละกันนะ โอเคครับตอนนี้มันก็ได้กินไปคำหนึ่งแล้วนะดูที่มันขึ้นดิโอ้โหมันไม่เต็มครั้งเดียวเลยวะโอ้โหแสดงว่าเนื้อน่องสำหรับตัวนี้เนี่ยเหลือ300นะครับผมกินทีละ 9.8 นะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ยาคูณ10นะแต่วันนี้คูณ10ไง โอเคเดี๋ยวเราก็รอนะครับผมเดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปบอกก่อนนะผมว่าไหนว่ามันเป็นดันเจี้ยนอะไรไหนนะที่มันมีอ่ะ นี่ผมเป็นนี้เลย เป็นถ้ำ Drawing Rear of the Feather นะครับผม ซึ่งก็จะมีชาลีไม่ใช่ดิจะมีเมกาเทเรียมเนี่ยแบบไม่ต้องใช้กุญแจนะผม จะอยู่ห้องขวานะผมขวาเราต้องไปด้านขวาก่อนแล้วก็ลงนะผมในห้องมันจะอยู่ด้านซ้ายนะ ลูคูซี่น้ำหนักโหมันน้ำหนักพันกว่าเลยดีเลยผมจะได้ไปฟาร์มเหล็กนะครับผม ใช่สำหรับเจ้าทาเบจาราเนี่ยคือผมเนี่ยได้ไปทำการฟาร์มเลเวลจน speed มันได้เยอะมากนะผม ได้มา180กว่าแล้ว อันนี้คำมาก่อน ส่วนนี้ก็คือบูปินที่ผมได้มานะโคตรเยอะ ดูดิแต่ว่าผมจะเก็บไว้ก็คืออันนี้แหละ กีก้าใช้แค่530เองนะผม ซึ่งไออัน Master Craft เนี่ยคือผมหาไม่เจอแล้วนะผมแต่ก็ดีอยู่ อันเนี้ยหมายถึงไอ ระดับ Ascendant Apprentice อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่นี้ให้ละกันนะผมเพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่ม XP นะผมตอนที่ได้ XP นะ โอเคเดี๋ยวตามมา มานี่ มองไปมองมาตรงนี้มันก็เหมือนครับทาเปจาราเนี่ยคือมันก็หัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ควรแต่จะว่ายน้ำเร็ว โอเค เรามาดูท่ามันกันก่อนนะผม หากเรากดนี้จะเป็นการกัดนะครับผมส่วนนี้จะเป็นท่าตีนะ เก็บไฟเบอร์ได้นะทั้งสองท่าเลยซึ่งก็เป็นท่าเดียวกันนั่นแหละนะผม มันสร้าง damage ได้ไล่เลี่ยกันนะครับผม แต่รู้สึกว่าท่าตบเนี่ยจะได้นี้มากกว่านะผม แล้วก็อีกอย่างนะผมมันจะมี buff ด้วยนะครับผม <coughs> ซึ่ง buff ของมันก็คือการ ถ้าเกิดว่ามันสามารถฆ่าหรือว่ามีแมลงอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะทำการมี buff สีแดงๆนะผมเป็นควันนะ เป็นควันนะผมอยู่รอบๆเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บก่อน เก็บพวกไฟเบอร์นะครับผม พักแป๊บเดียวโอ้ โหมันดีละ200ดีเลย ขำ <laughs> ถ้าว่า แต่ไปทำมามันก็เดินช้าอยู่นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรผม แต่ว่าคือตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบสีมันเท่าไหร่นะผมชอบสีขาวมากกว่านะ สีขาวไม่ก็สีดำนะแต่ว่าตัวสีน้ำตาลก็ ใช้ได้อยู่ เนี่ยครับผม ไม่มีตัวอะไรให้ฆ่าเลยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขออ๋อนี่ไงชาลีโคเทเลียตัวนั้น นี่ว่าโอเคตัวนี้เวล60เนี่ยผมมันมีความคล้ายคลึงกันนะครับผม ต่อไป เฮ้ยโอเค ตัวนี้สามารถฟาร์มเนื้อได้นะครับผมโห damage ขึ้นเยอะผมขึ้นเรือ27นะครับผม นี่ โอเค นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่เป็น Explorer Note ผมเก็บไปยังวะ อ๋อเก็บไปแล้วครับผม ของไอ้เจ้าตัวลิซิทีนะ โอเค โห ความว่าตรงนั้นอ๋อนึกว่าแต่เป็นคาโน่นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู ฆ่าไม่ได้ว่ะผมฆ่ามัน นี่ไงครับผมเห็นไหมเป็นการเพิ่ม buff damage นะครับผม โอเคเดี๋ยว โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอ หาของทำนี้ก่อน ขอหาของทำ dummy ให้ดูเลยละกันนะครับผมว่ามัน damage นี่เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะ โอเคทอได้3แทสได้300แล้ว ระหว่างนี้ที่บัฟยังไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูเลยละกัน โอ้ย โอเค เฮ้ยผมขาดไม้อีก2อันนะนี่จะทำได้อีก2อัน โอ้จะทำได้อีกอันหนึ่งเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยละกันนะ โอเค นี่ครับผม ตบเห็นไหม ดูดิ ขึ้นมา 3,474 เลยนะผม แต่ท่าเนี้ยท่าจิกเลื่อนขึ้น 5,000 เลยเหรอ เฮ้ย ผมนึกว่าแต่มันจะเบานะ นี่ 5,000 เลยนะผม ดูดิ <laughs> ถ้าเกิดว่าทำท่านี้ก็ ตลกดีนะ แล้วเดี๋ยวลองดูกันว่ามันเข้าทีละเท่าไหร่ อุ้ย เข้าทีละ400กว่าเลยครับผม ถ้าไหนลองท่านี้ดิ เออขึ้นนี่หว่า หูเกือบพัน แสดงว่าตอนมัน เวลาเหมือนกับขอเรียกว่ามันตอนมันโมโหแล้วกันนะครับผม damage แรงจริงครับผม โอเคนี้ละกันเลือด1,200โห โห600โคตรแรง โชคดีนะครับผมที่ในห้องนั้นมันไม่มีแมลงนะ คือ ห้องนั้นอ่ะมันเป็นห้องไล่ระดับไง ถ้าเกิดว่าเราตัวสุดท้ายเนี่ยมันก็ยิ่งเลือดเยอะดิ อันนี้ผมแค่ระดับแรกนะครับผม เดี๋ยวดับมีผมวางไว้ไหนวะเนี่ย โอเคนี่หมดแล้ว มาหมดแล้วครับผม โอ้โห ห่างกันอย่างสิ้นเชิงครับผม ห่างกันมาก โหแสดงว่าตอนมันโกรธเนี่ยมันโหดมาก โอเคครับผมงั้นเราไปว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย